อ๋อตัวนั้นเลยนะ นี่มาเจอเครื่องเราเลยเราไปดูดน้ำดูดบ่อน้ำท่วมอันใหญ่ ไอ้ที่ ไอ้ล้านเหรอไอ้ล้านนี่ครับ เออโอนโอนมาได้มึง เออแต่เดี๋ยวมัน โอนได้มึง
Buka ma aja be.
จ้องโลกมาไปเดี๋ยวไอ้นี่ก่อนตั้งนี่ก่อน <laughs> อ่า จ้อง อืม เรา เอ้ทุกคนก็วันนี้เรามาโยเท ในเมืองครับทุกคนอ๋อเนี่ยอยู่ตับเที่ยงที่ตรังเราจะเดินทางไป สู่เมืองหาดใหญ่ครับวันนี้มาเตรียมของให้หลานครับทุกคนโอ้โหบ้านหลานน้ำท่วมก็ หัวอยู่ชั้นบนเลยครับทุกคนเดี๋ยวจะพาหัวลงจากชั้นบนด้วยนะครับทุกคนว่ามาดูครับว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับพากันเลยทีมงานมากันสี่ห้าคนนะครับเนี่ยตอนนี้เรามาเตรียมอุปกรณ์มาซื้อแบบ พวกไดเวอร์ไดอะไรที่สูบน้ำครับเพราะว่าเครื่องพังหมดเลยครับที่บ้านครับ เดี๋ยวตอนนี้อยู่ที่ตรังครับเดี๋ยวเดินทางไปจากเนี่ยมาครับอืม ตำดนตำดนตำดนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับเดี๋ยวกำลังเตรียมของกันอยู่ในเนี่ย นี่อยู่ห้างสรรพสินค้าไทยพัสดุนะครับทุกคนอยู่ไทยพัสดุก็ตอนนี้กำลังเตรียมของจัดของอยู่ครับนู่น ตรงนี้ก็คนมา จากหาดใหญ่กันเยอะนะครับมาซื้อของที่ตรังครับช่วงนี้ก็เป็นส่วนมากจะเครื่องใช้ไฟฟ้ามาเลยนะครับทุกคนที่พังครับ โอเคเดี๋ยวมาคอยชมและก็ติดตามนะครับว่าได้อะไร ไปบ้างนะครับไป ไป ไปเลยไปเลยไป อืมนี่ครับของเก็บกล้องอันใหญ่ นี่ไป โอเค อันใหญ่ครับ ไอล้านไอล้าน มันได้มันได้กันเลยไป หกพันว่า เอฟ ซี หกพันกว่าครับทุกคนโอ้โหอุปกรณ์ของนี่ โอ้ประมาณว่านะ โอ้ยนี่ตั้งนี่เดี๋ยวก่อยก่อยก่อยก้าวเหมา โลบัลลังก์แต่เอาด้วยตั้งตั้งจากโลกนึงเดี๋ยวว่างก่อนเหมา
อ๋อละมานี่วันนี้
ไม่ไอ้นู่นไปนู่น
อ๋อ อันนี้มันเลือดร่อยเรื่องนี้ใช่ป่ะ
โอ้ ปัด ลูกเอียดแป๊บปัดปัดลังกาเลย นี่ครับเดี๋ยวจะเดินทางสู่เมืองหาดใหญ่ครับทุกคนเดี๋ยวจะไปเอาหัว ลงจาก อ่าชั้นสองด้วยครับทุกคนนี่ก็ตอนนี้ก็เตรียมของโอ้ หมดไปหกพันกว่าบาทครับทุกคนนี่หกพันกว่าบาท นี่ ของเต็มมาแล้วนะครับทุกคนโอ้นุ่มกันนะโอ้ก้อยเนาะอ๋อนี่ครับของ ไดเวอร์เครื่องใหญ่เลยครับทุกคนสามพันห้าพันกว่าบาทครับเครื่องนี้ นี่ครับทุกคน ครับโอเคเรามุ่งหน้ากันต่อครับสู่เมืองหาดใหญ่ครับทุกคนนี่ก็วันนี้ไปซื้อของให้หลานนะครับนี่ครับในบิน เดินไปวันนี้ก็นะครับหกพัน หกพันกว่าบาทนะครับทุกคน ก็โอเคนะครับนี่หกพันสองร้อยสิบสองบาทครับ ทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราขึ้นรถกันต่อ นุ่ม นุ่ม ไปได้แล้วน้อง ไม่เราไม่ทันเราจะจับจับเร็วจับเร็วไม่เสี่ยงกันนี่ เสี่ยง นี่มันผูกข้าเราอยู่นี่เลยเดี๋ยวเต็มนี้เลย ตอนนี้ก็แวะ ห้าเก้าทานก่อนครับทุกคนนี่แวะร้านเก้าคนนี่ร้านไอ้นี่เขาเจ็ดต้นทุกคนนี่เขาเจ็ดสนยองลำอัดพร้อมเลย อ๋อมันเก้าได้ไหมเรา ไม่ไม่ก็ยากทุบเลย ก๋วยเตี๋ยวอย่างกันเด้อ ก๋วยเตี๋ยวยังไง โต๊ะก๋วยเตี๋ยวด้วย เส้นเหล็ก ก๋วยเตี๋ยวเส้นเหล็กไก่นะ กับเส้นเหล็กไก่ครับ กินตรงนู้นนะ อ๋อ โอ้นี่โอ้จุบเลยเนาะอ๋อจัดเย็นเลยเออนี่ ทุกวันก่อนเราว่างจอดเดินทาง จัดกันก่อนกับทุกคนนี่ ครับ อืม โอเคเราได้เดินทางต่อแล้วครับ ไป เข้าใจสนนะครับทุกคนเข้าใจสนเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อครับนี่พร้อมอุปกรณ์นี่ครับพวกโอ้โหนี่ซื้อถังพวกอะไรไปให้หลานนะครับทุกคนที่ หาดใหญ่ครับทุกคนนี่อยู่เขาใจสนก็เนี่ยเวลาก็สี่โมงนะครับทุกคนเดี๋ยวเดินทางกันต่อนะครับเนี่ยหลังจากเราทานข้าวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันต่อไป
มันไม่ได้ยังว่ากันนะกินน้ำด้วย
เนี่ยแต่ผมไม่นั่นกันเลย โอ้ตั้งกันเลยนะ เพื่อกัน นี่กันเนาะเออ
เดี๋ยวไปก่อนเร็วเย็นที่นะเย็นที่เราเลย เออไป
นี่ว่า หนู รางเลยทุกคน ตอนนี้เวลาก็เนี่ยครับเกือบ ห้าเวลาห้าโมงครับทุกคนห้าโมงตอนนี้เราเดินทางมาถึงใกล้ๆถึงหาดใหญ่ครับทุกคน แวะ ที่ปตทที่ปั๊มปตทที่เซเว่นครับก็โอ้โหในเซเว่นก็เกือบของก็ใกล้จะหมดเลยครับเซเว่นนี้แห่งนี้นะครับทุกคน ก็อยู่ใกล้หาดใหญ่ อีกไม่นานครับจะถึงแล้วครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเอาหัวลงยังไงมาคอยติดตามชมรับรองกันนะครับอยู่ชั้นสองครับทุกคนโอเค นี่ไปซื้อ น้ำหวานอ่ะ นี่ตึงกันใหญ่แหละครับทุกคนนี่ตึงกันใหญ่บานไว้เลย นู่โอ้ เอาไรเหรอ ครับทุกคนก็ตอนนี้เรามาถึงบ้านหลานเรียบร้อยแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูที่ จุดนู้นนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูเนี่ยเป็นร้านอันนี้เป็นร้านอาหารรุส นานี่นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ครับแล้วก็ร้านกาแฟโอ้โหพังหมดเลยครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไปชมบรรยากาศ ที่จุดสำคัญดูนะครับว่าจะเสียหายขนาดไหนครับทุกคน ไป นะครับตอนนี้ผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหนี่ครับ จอดเละเลยนะครับทุกคน นี่ นี่ นี่ครับทุกคนเดี๋ยวว่าทุกคนดูโอ้โหนี่ครับ จุดนี้ที่เละเลยนะครับ นี่ครับจุดครับทุกคน โอ้นี่ ร้านนี้ร้านอาหารนี้นะครับทุกคนเละเลยครับทุกคน นี่ครับบรรยากาศนี่ครับทุกคน อือนี่ครับ จุดที่หนักที่สุดเลยครับจุดนี้ครับทุกคน จุดหนักเลย ครับไม่เป็นนะไหวครับนะ ครับครับผมกลับครับนี่ครับเป็นดูอีกนะครับทุกคนนี่ นี่ครับทุกคนโอ้โห น้ำลดเลยครับแต่ว่าพอหลังจากน้ำลดนี่แหละครับทุกคน นี่รถก็ยังไม่ออกปิดแน่นเลยครับทั้งสองฝั่งเลย รถจะวิ่งไม่ได้เลยนะครับทุกคนนี่ รถวิ่งไม่ได้เลยนะ ครับทุกคนน่าสงสารมากเลยนะครับทุกคนโอ้โห นี่ครับแต่ละคนแบบ เสียหายเยอะมากเลยนะครับทุกคน นี่เสียหายเยอะเลยนะครับทุกคน รถอยู่รถมาจอดจุดนี้แต่ว่าบนสะพานแต่ รถแต่ละคันหนักเลยนะครับทุกคนหนักเลยโอ้โหน่าสงสารมากเลยนะครับทุกคน นี่ นี่น้ำก็ลดแล้วนะครับ น้ำก็ลดแล้วแต่ อันนี้สะพานพิทักษ์ คมพลนะครับทุกคน จุดนี้คือสายหลักเลยนะครับ ต่อนู้นไป นี่ครับน้ำลดเรียบร้อยมาแล้วนะครับทุกคน แต่หลังจากน้ำลดนี่แหละครับทุกคนก็เหลือ เหลือแต่ความทรงจำนะครับทุกคน โอ้โหสะพานนี้หนักเลยนะ นี่ อือ โอ้โห นี่ นู้น้ำก็ยังมีครับทุกคน โอ้โหน่าสงสารมากเลยนะครับทุกคนแต่ละคันแบบ เละหมดเลยนะครับทุกคน ตอนนี้ก็กำลังมา ขนย้ายรถกันนะครับทุกคน เนี่ย ตรงนู้นไปก็จะไปสภ.หาดใหญ่ รเก้านะครับ นี่ตอนนี้รถยกก็กำลัง มายกรถนะครับทุกคน อืม อืมเละเลยครับทุกคน โอ้โหนี่ครับเละหมดเลยนะครับทุกคน นี่ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่สะพานนะครับทุกคน นี่ตอนนี้ก็ก็จะมา ยกรถกันนะครับทุกคนนี่สะพานพิทักษ์นะครับทุกคน สะพานนี้หนักเลยนะครับทุกคนนี่ หนักเลย รถก็จอดฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ วันนี้พาทุกคนมาชมบรรยากาศหลังจากน้ำลดนะครับทุกคน เนี่ยรถก็เพิ่งเคลื่อนย้ายกันออกครับบางคันก็สวยงามเลยครับ โอ้ยเละหมดเลยนะคันบนนู้นก็นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปที่ลานครับ โอ้โหคันนี้ อืม โอ้โหนี่ครับคันนี้แบบ เอียงเลยครับทุกคน อืม โอ้โหคันนี้เองครับทุกคน หนักเลยครับ ภูเก็ตครับ บ้านหลานครับทุกคนโอ้ท่วมนี่ครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนไป ดูนะครับว่าเอาวัวลงยังไงครับทุกคนไป ในวัดเวลา อะไรนี่
ตรงน้ำนู้นได้แล้ว
ฮะ เออไอ้นี่ได้ไหม นั่น ขึ้นบันไดขึ้นบันขึ้นบันไดต้องห้ามไม้ไว้เหรอ ต้องห้ามไม้ไว้ไม้เรียง ในเหลวหัวก้อนนั่นตุน ในในในหัวอยู่ไหน
มันมัดอยู่แล้ว แต่นี่ไม้นี่มันมัดเชือกนี่เลยตัดไม้
เดี๋ยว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  นี่ลูกเอียดห้ามได้ไหมฮะ
เอาไม้มาก่อนเอาหัวลงก่อน
เออห้ามห้ามห้ามได้เว้ย
ตั้งตรงนู้นก่อน
โอ้นี่โย โยบนจันทร์ช่องแล้ว
เออให้กินน้ำเกลือแล้ว
นั่นเนอะ โอ้นอกจากห้ามลูกอย่างเดียวลูกเด้อ
นู่นเรียกปากอยู่นู่น
ห้ามได้เยอะเด้อ อืม
ครับหน่อย
เออ
ไม่ครับ
มายังมายัง
เนี่ย
เออ
ยังกันใต้เออกันใต้
อ่า
ยาประมาณ นี่กาหัวหรอกไม้